พลังงานวันนี้มีคนบอกว่าเขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยนะ คุณมีเสน่ห์นะคะที่ทำให้เขารัก คุณมีเสน่ห์ที่ทำให้เขาหลง แต่คนคนนี้ก็แกล้งนิ่งใส่คุณมากๆเลยนะคะทำไมล่ะ ในเมื่อเขาทั้งรักทั้งหลงคุณ เพราะเหตุอะไรเขาต้องแกล้งนิ่งเฉยใส่คุณด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พลังงานไพ่สำรับนี้ช่วยบอกทีนะคะ คนคนนั้นนิ่งมากๆเลยนะ แต่คุณเชื่อไหมในความนิ่งของเขาเขาสนใจในความเป็นคุณมากๆเลยนะเขาส่องมองคุณนะส่องมองคุณแบบไม่ละสายตา ส่องคุณมองจากที่ไกลๆก็ได้นะคะ ลัคนาราศีกันย์นะคะอาจจะเป็นลัคนาราศีของคุณก็ได้ คนคนนี้รักคุณนะโอ้นะคะ The Lover คุณนะคะ ทั้งรักทั้งหลงจริงๆแหละขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ ทั้งรักทั้งหลง แต่แอบเก็บความรู้สึกทำไม เพราะอะไรนะคะเพราะพลังงานของไพ่เนี้ยนะคะแอบเก็บความรู้สึกแล้วก็นิ่งมากๆ จนคนแทบไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เขารักเขาชอบเขาหลงใหลคุณจริงๆหรอนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะพลังงานของคู่รักคนรักนะเนื้อคู่ไหมนะพลังงานของนะคะแกล้งนิ่งนิ่งเฉยมากๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเขาตัดสินใจที่จะนะเปิดเผยความในใจแล้วนะคนที่นิ่งเฉยนะคะเขาทั้งรักทั้งหลงคุณมากๆเขานะจะเปิดเผยความในใจให้คุณได้รู้แล้วนะเขาไม่สามารถนะคะที่จะเก็บงำความรู้สึกนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะพลังงานของเขากันถ้าคุณชอบหัวข้อนี้นะคะคนที่เงียบนิ่งเฉยใส่คุณนะคะเขาจะเปิดเผยความในใจให้คุณได้รู้ว่าเขานั้นทั้งรักและก็ทั้งหลงคุณอยู่นะคะถ้าชอบเรามาดูนะคะพลังงานไพ่ตัวตนของเขาต่อกันเลย คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะใช้วิจารณญาณในการ รับฟังและก็รับชมด้วย นะคะอาจจะตรงกับคุณมากอาจจะตรงกับคุณน้อยนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นเป็นใครขอไพ่สำรับนี้ ช่วยบอกที เขาเป็นใครคะ King of Wands เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานสูงนะคะเป็นบุคคลที่มีคนรู้จักและก็ให้ความเคารพ นะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะเป็นนักบริหารเป็นผู้จัดการเป็น CEO เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการที่มั่นคงใหญ่โตก็ได้นะคะอาจจะเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาตินะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอาจจะอยู่ไกลกับคุณคนคนนี้มีทักษะทางด้านคำพูดที่ดีมากๆเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูก็ได้นะแล้วเขาเป็นอย่างไรอีกนะคะพลังงานของ Four of Pentacles ค่ะพลังงานของคนที่เขามีความเป็นคนขี้เหนียวไหมนะทำงานเก่งแต่ก็ขี้เหนียวนะคะที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อย support คุณในเรื่องการเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินดีมากๆเลยแต่เป็นคนลักษณะของนะคะมีความขี้เหนียวนะคะหรือมีความห่วงเนื้อห่วงตัวเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะไม่ค่อยเจอใครไม่ค่อยเข้าสังคมประมาณนี้ก็ได้หรือเขาเป็นคนที่เข้าใจยากเข้าใจความรู้สึกของเขายากมากๆเก็บงำนะคะทางด้านความรู้สึกได้เก่งมากๆชาวธาตุดินนะคะกันย์พฤษภมังกร พลังงานนะคะของเขาไพ่ใบต่อไป Wheel of Fortune ค่ะ เป็นพลังงานของ อาจจะเป็นคน ที่เคยคุยกับคุณเคยคบกับคุณ นะพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัส รักเก่าวนเวียนเป็นไปได้ คนคุยเก่าเป็นไปได้แฟนเก่าเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณโสดนะตอนนี้เวลานี้นะคนที่เขานะคะแอบรักแอบหวงคุณ โอ้นะคะพลังงานของคนที่เคยนิ่งในความสัมพันธ์กันไปแล้วเงียบในความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะเขายังเก็บความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณ เหมือนคนคนนี้นะคะ เขาดูไม่ค่อยสนใจคุณด้วยนะเป็นรักเก่าที่จบนิ่งหายไปจากวงจรชีวิตของคุณแล้วค่ะ แต่เขากำลังจะหมุนวนมาในวงจรชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ด้วยพลังงานแห่งความรักนะเพราะคนคนนี้เขายังเก็บคุณเอาไว้อยู่เลยนะคะเก็บคุณเอาไว้ในใจค่ะพลังงานของ Tower นะคะแน่นอนค่ะค่ะจะเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้รักเก่าที่เคยนะพังทลายในเรื่องของความรักกันไปแล้วเคยจบความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักกันไปแล้ว คนคนนี้ต้องการที่จะเข้ามานะคะพิสูจน์ความรักให้คุณได้รู้นะคะอยากบอกให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยที่ผ่านมาคนที่นิ่งมากคนที่มีอีโก้สูงมากๆนะคนที่ห่วงใยทางด้านนะหน้าตาของตัวเองอาจจะไม่เคยลดอีโก้เพื่อตามง้อใครเลยแต่คุณจงเชื่อว่าคนคนนี้นะคะเขารู้ใจตัวเองมากๆในวันที่คุณกับเขาต่างนิ่งในความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะ Tower คือความสัมพันธ์ที่จบและพังทลายนะค่อนข้างมีระยะเวลานะคะสักพักหนึ่งแล้วแหละ อาจจะมากกว่า1 เดือนนะความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาจบกันไปหรือไม่ได้จบกันแบบบางคนเนี่ยจบแบบทะเลาะกัน นะเสียความรู้สึก ยังไม่ได้เคลียร์ใจบางคนอยู่ดีๆนิ่งหายไปเลย คุยอยู่ดีๆแม่หมอนะเขาก็หายไปเลยค่ะ แล้วไม่มีสัญญาณชีพจากเขาเลยนะว่าเขาจะตื่นขึ้นมานะคะติดต่อหนูเมื่อไหร่เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะบางคนแบบทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วก็หายไปเลยไม่ได้เคลียร์ใจกันประมาณนี้ก็ได้ นะคะรักเก่าที่เคยจบความสัมพันธ์กำลังจะหมุนวนกลับมาเพื่อแสดงรักแท้ให้คุณได้เห็นค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนคนคนนี้เขานะคะจะกลับมาเพื่อแสดงความรักให้คุณได้รู้คนที่นิ่งเงียบกับความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วรักเก่าคนเก่าที่เขาเพิ่งตื่นรู้รักเก่าคนเก่าคนที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองเขาจะกลับมานะคะแสดงความรักความรู้สึกให้คุณได้เห็นคุณจะเห็นปฏิกิริยาของเขาที่เปลี่ยนไปจากคนนิ่งนะจะกลายเป็นคนที่ in love อะนะ love bomb ใส่คุณก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมพลังงานของ The Lover นะเขาจะมา love bomb ใส่คุณจะมา in love ให้คุณได้รู้นะคะว่าคนคนนี้เขามีมุมหวานมีมุมซึ้งเหมือนกันนะจากคนนิ่งๆจากคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยแสดงความรู้สึก นะเขากลัวเสียคุณไปด้วยแหละนะถ้าเขายังไม่แสดงความรักให้คุณได้รู้ ไม่ take action อะไรกับความรักของคุณเนี่ยไม่สานต่อมันต้องจบนั่นแหละนะคะ แต่ดูพลังงานของคุณ คุณเป็นอย่างไร พลังงานของ The Empress ค่ะ เพราะคุณคือ The Empress คุณนิ่งแล้วอะนะคุณอยู่ได้นะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้ คุณมีพลังงานของคนที่นิ่ง นะนิ่งแต่ไม่ถึงขั้นรอ นะนิ่งแต่ใช้ชีวิตตัวเองต่อไปอย่างสวยงาม มีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะคนคนนี้เขา in love คุณใน look นี้มากๆเลยนะ นะคะเขา in love คุณนะคะในวันที่ คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนาะปัญหาหลายๆอย่างมันทำให้เขาอะ มองไม่เห็นความรักที่คุณมีให้เขา หรือเขาไม่มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เขาอาจจะลืมนะครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเขาเจอคุณเขารักคุณอะ เขาลืมเลือนในความรู้สึกนั้นก็ได้นะตอนนี้เวลานี้คุณเป็น The Empress คุณเป็นนั่งอยู่ในใจเขาแล้วว่า คนที่เขานิ่งเฉยนะเงียบในความสัมพันธ์เขารู้สึกว่าคุณเป็นนั่งอยู่ในใจของเขานะทำให้เขาคิดวนเวียนคิดถึงคุณได้เหมือนกันนะอ๋อนะ สวยสง่า สง่างามมากๆเลยดูพลังงานของคุณนะ ความสง่างามของคุณด้วยแหละทำให้เขาหลงไหลนะคะเป็นพลังงานของ Knight of Swords นะคะคุณก็ยังมีความกังวลนั่นแหละนะคะมีความกังวลมีความเครียดมีความคิดถึงอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นคนที่คุณเคยรักมากก็ได้นะรักเก่าคนที่คุณเคยรักคนที่คุณให้ใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรอเขาหมุนวนกลับมาก็ได้นะ นะคะเป็นพลังงานของ Page of Pentacles ค่ะคุณรอคนที่คุณรอ คนที่ อยู่ในใจของคุณคนที่คุณนึกถึงนี่แหละค่ะชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่คุณรอคนที่คุณปรารถนานะคะพลังงานของคุณนั้นนิ่งเดินหน้าต่อไปมีความสง่างามแต่ในใจลึกๆก็ยังคิดถึงใครคนนั้นอยู่ในใจลึกๆก็ยังรอนะคะรอคนคนนั้นอยู่บางครั้งนะ มีพลังงานของคนที่รอเพราะรัก บางคนก็บอกว่ารอเพราะต้องการคำตอบ รอเพราะต้องการเคลียร์ใจนะ หรือใดๆก็ช่าง คุณยังเฝ้ารอเขาอยู่ นะคะพลังงานของทัววอนค่ะ นะคุณหันหลังให้กับคนคนนั้นไปแล้วค่ะ คุณต้องการที่จะก้าวต่อไปขามันก้าวต่อไปแต่ใจมันยังนึกถึงอยู่ค่ะนะเขาแวบเข้ามาในสมองตลอดเลยค่ะแม่หมอยิ่งลืมกับต้องยิ่งจำยิ่งลืมมันก็คิดถึงมันเป็นเพราะอะไรโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนก่อนนอนนะ มันพลังงานของคุณจะคิดถึงคนคนนี้นะคะเขาส่งพลังงานให้คุณค่ะ มันมีสายใยความรู้สึกเขาส่งมาให้คุณว่าเขาก็ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่คุณเชื่อมต่อพลังงานความรู้สึกกันได้นะเป็นพลังงานของ twin flame ได้นะเป็นพลังงานของคนที่มีจิตวิญญาณนะคะที่ผูกพันกัน เป็นพลังงานของ Seven of Cup ค่ะหุยคุณก็ฝันถึงเขาบ่อยๆเหมือนกันนะ พลังงานวันนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มากๆนะ มีพลังงานของคนที่มีคนเข้าหา มีคนแจกขนมจีบ มีคนอยากที่จะนะคะ ต้องการสานสัมพันธ์กับคุณมากกว่า2คน แต่ในใจลึกๆของคุณ คุณยังรอใครคนนั้นอยู่ อาจจะเป็นรักเก่าคนเก่าที่จบความสัมพันธ์กันแบบไม่เคลียร์ นะคะ รักเก่าคนเก่าที่อยู่ดีก็หายไปเลย ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรนะคะ เขาหายไปโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรคุณเลยนะ คุณอาจจะรอการเคลียร์ใจก็ได้เนาะ บางทีคุณก็ตัดใจแล้วแหละนะ หายไปนานจบไปนาน แล้วตอนจบบางคนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะ มีพลังงานของ Tower บางคนก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังนะคะคาดหวังกับคนคนนั้นเอาไว้เยอะ คุณอาจจะคาดหวังกับเขาเอาไว้เยอะก็ได้นะคะในขณะที่คุณเองก็มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะ แต่บางทีคุณก็นะคะถามใจตัวเองว่าทำไมคุณถึงลืมคนคนนี้ไม่ได้ คุณอาจจะเคยรักๆเลิกๆนะ เคย ไม่เคยรู้สึกอย่างเงี้ยมันจบก็จบไปแต่คนนี้ทำไมมันรู้สึกมันอยู่ในใจตลอดเวลา นะคะ คุณอาจจะตั้งแต่แรกอ่ะเขาอาจจะไม่ใช่นะคะ สเปคของคุณอาจจะไม่ใช่คนที่คุณชอบด้วยซ้ำ นะ แต่พอได้คบได้คุยอ่ะใจมันรู้สึกผูกพันแล้วก็รักนะมันรู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นมันตัดใจยากมันอยู่ในใจนะคะความเงียบของคุณและเขาต่างคนก็ต่างนะคะเก็บความรู้สึกในใจเอาไว้ ในพลังงานของเขามันทบทวนค่ะเขาทบทวนนะสิ่งที่ผ่านมานะคนคนนั้นเขาได้เรียนรู้ใจตัวเอง ความนิ่งของคุณและเขามันทำให้เขาชัดเจนในความรู้สึกมากขึ้นแล้วคุณเองล่ะนะจะเป็นอย่างไรจะให้ความชัดเจนนะคุณจะยอมรับได้ไหมมันพลังงานของคุณคุณก็ปิดกั้นตัวเองนะ ไม่ยอมรับเท่าไหร่นะคะว่ายังคิดถึงยังรอคนคนนั้นอยู่ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเพิ่มเติมนะคะนี่คือพลังงานของคุณและเขาถ้าคุณชอบนะคะและรู้สึกว่ามันตรงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะแล้วก็ข้อความจากเขาที่เขาจะส่งถึงคุณนั้นคืออะไรนะคะก่อนที่เขาจะปรากฏตัวให้คุณได้รู้ เขาจะส่งข้อความอะไรมาให้คุณก่อนให้คุณได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณก่อนอ่ะ Five of Pentacles โดดเดี่ยวมากๆเหมือนพลังงานของคุณนะเคยไปเติมเต็มนะเติมเต็มความรักให้กับเขาเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหาย เขาอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆตอนนี้เวลานี้เลยนะในวันที่ไม่มีคุณ อะไรที่คุณเคยเติมเต็มให้เขาอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและเขาไม่สามารถที่จะหาสิ่งนี้จากไหนจากใครได้เลย นะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวามีความสุขได้ ณวันนี้ตอนนี้เขามองนะเขามองฟ้า ในยามค่ำคืนนึกถึงคุณค่ะ คุณจะอาจจะไม่ได้มาให้เขาเห็นบ่อยๆนะคะคุณก็เปรียบเหมือนพระจันทร์ นะที่มันมีวัน ปรากฏตัวแล้วก็วันที่หายไป นะคะในวันที่คุณปรากฏตัวเนี่ยเหมือนดังพระจันทร์คุณสว่างไสว คุณเจิดจรัสมากๆคุณเป็นแสงนำทางในใจเขา แต่ในวันที่คุณหายไปเขารู้ถึงความมืดมิดความโดดเดี่ยวค่ะมันเป็นเช่นนั้นเลยนะ นี่แหละเขามองท้องฟ้าเขานะเห็นคุณอะแบบเป็นดังพระจันทร์ ในวันที่คุณหายไปทำให้เขารู้สึกว่า นะคะท้องฟ้ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดก็ได้นะคะ เพราะคุณขึ้นมานะเขาอาจจะมองอื่นแทนคุณก็ได้นะ มองดาวแทนคุณแต่สุดท้ายดวงดาวอะนะ นับสิบดวงนับร้อยดวงพันดวงก็ไม่สามารถที่จะส่องสว่างได้เท่าคุณ เพราะคุณเป็นดวงจันทร์ดวงเดียวคุณคือคนเดียวที่จะเติมเต็มนะความรู้สึกให้กับเขาได้เติมเต็มความรักเติมเต็มชีวิตชีวาในจิตใจให้เขาได้ เขารู้สึกตรงเนี้ยในวันที่ไม่มีคุณนะในวันที่มันความนิ่งมันเข้ามาทำให้เขารู้สึกถึงความสว่างในใจ รู้สึกถึงความคิดของตัวเอง นะความต้องการของตัวเองคนคนนี้เขาต้องการมีคุณค่ะเขาต้องการให้คุณนะคะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่เขานะคะต้องมีความสุข อยากได้แสงจากคุณมาทำให้ใจเขาเบิกบานนะคะพลังงานของเขาที่รู้สึกกับคุณ สวยงามเนาะ แม่หมอจะบอกเลยว่าพลังงานของเขาวันนี้ส่งมากๆเลยทำให้หมออ่านข้อความเนี้ยมาแบบมันสวยงามจริงๆและพลังงานไพ่สำรับนี้ก็ส่งมากๆนะคะมันเป็นข้อความที่สวยงามมากๆจากใจเขานะความนิ่งความเงียบนะมันไม่สูญเปล่า ยิ่งนิ่งยิ่งเงียบมันก็จะเจอความสว่างในใจของเขามากขึ้นนะคะ Nine of Pentacles ค่ะคนคนนี้เขานะณตอนนี้เวลานี้คุณถามว่าเขาทำอะไรอยู่กับใครคะแม่หมอนะคะเขาอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวมากๆนะคะเขาต้องการที่ทำอะไรสักอย่าง นะเขาต้องการที่ take action อะไรสักอย่าง เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ทรงคุณค่ามากๆนะคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถณตอนนี้เวลาเนี้ย คุณทำให้เขารู้ว่า คุณเป็นบุคคลที่หายาก คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาก็ได้นะ หรือคุณเคยทำอะไรเพื่อเขานะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเพื่อเขาไม่เคยสูญเปล่าในความรู้สึกของเขาค่ะคนคนนี้เขาบอกว่าเขากำลังที่จะทำอะไรเพื่อคุณอยู่สักอย่างหนึ่งนะ เป็นพลังงานของ Three of Cups เขาต้องการเจอคุณค่ะว้าวมากคนคนนี้เขาต้องการเจอคุณนะ ต้องการที่จะปาร์ตี้กับคุณเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยคนคนนี้เขาจะคิดกังวลถึงคุณมากๆในช่วงกลางคืน นะคะคิดถึงเวลาเก่าๆที่คุณกับเขาเคยนะคะดื่มเที่ยวด้วยกันก็ได้นะในวงปาร์ตี้ในวงสังคมคุณเจอกันในวงแบบนี้ไหมนะคะคุณคือความสุขของเขาต่อให้เขานะคะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่ทำไมเขารู้สึกเหงา เพราะใจเขามันขาดคุณเพราะชีวิตของเขามันขาดคุณนะคะชีวิตชีวาของเขามันสูญสิ้นค่ะต่อให้เขาพยายามที่จะหาบางสิ่งบางอย่างมาเติมเต็มแต่มันก็ทดแทนไม่ได้เพราะคุณคือพระจันทร์ดวงเดียวที่จะมาเติมเต็มให้เขาได้นะคะ คนอื่นๆก็เปรียบเสมือนดวงดาวที่มีเกลื่อนฟ้า นะคะ สวยหล่อ แต่เป็นเพียงแค่ดวงดาวที่มันเกลื่อนฟ้า ไม่ใช่มีดวงเดียว คุณน่ะนะ เป็นดั่งพระจันทร์อะที่มีหนึ่งเดียวบนท้องฟ้า ความสำคัญที่เขามองคุณนะ ตอนนี้เวลานี้เลยนะ เลิศมากนะ Five of Cups <laughs> คุณคะ มีเขาว่า move on จากคุณไม่ได้ เขา move on เป็นวงกลมวงกลมอ่ะ ยิ่งถอยหาคุณ ยิ่งถอยห่างคุณออกเท่าไหร่ เหมือนมันก้าวเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นมากขึ้น เขาหาวิธีที่จะก้าวออกไปจากคุณนะ แต่ขาเขาว่ามันทำตามเสียงเรียกร้องหัวใจคือก้าวเข้ามาหาคุณ เป็นเช่นนั้นเลยนะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ move on จากคุณไม่ได้ และไม่มีทางที่จะทำได้ด้วย เพราะใจของเขามันเรียกร้อง เพราะความชัดเจนมันเกิดขึ้นนะ ความรู้สึกของเขามันชัดเจนมากๆ วันที่คุณกับเขาเงียบไปต่อให้เวลาที่ผ่านมามันจะนานขนาดไหน คนที่อยู่ในใจของคุณแล้วคุณก็ลืมเขาไม่ได้ มันมีสัมพันธ์ทางใจค่ะ มันมีพันธสัญญาทางใจกันหรือเปล่า มันมีเส้นบางๆนะคะ เส้นด้ายสีแดงๆที่ผูกคุณกับเขาเอาไว้นะคะทำให้เขา move on จากคุณไม่ได้ และคุณเองนะอาจจะ move on จากเขาไม่ได้ด้วยนั่นแหละ คนคนนั้นนะ ถ้าบอกว่า move on ได้แล้วไม่สนใจ ข้ามคลิปเลยนะคะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ เพราะว่าแม่หมออะนะคะ เกรงใจแอดมินต้องไปบล็อกเนาะนะคะ คนเรานะคะ ถ้าฟังมาถึงจุดเนี้ย มันตรงแหละ แต่ก็มีพลังงานของคนที่นะคะ ดื้อปากแข็ง บางคนพิมพ์หยาบคายมากๆนะคะ สมควรแล้วแหละที่โดนเขาทิ้งเขาเท ใครเขานะคะ จะอยู่กับคนที่นะคะ ปากแซบได้ไม่มีหรอกนะ เขาจะอยู่ได้กับคนที่เขาอกเข้าใจ คนที่มีมารยาททางสังคม คนที่มีวุฒิภาวะทางคำพูดคำจา นั่นก็คือคุณนั่นแหละนะคะ พลังงานของคุณเอาชนะใจเขานะคะ ในเรื่องของภาวะ สภาวะอารมณ์คำพูดคำจา ความเป็นผู้ใหญ่นะ ต้องเป็นเช่นนี้นะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีสภาวะทางอารมณ์ไม่มีความเสถียรนะคะ ชอบคอมเมนต์หยาบคายพูดหยาบคายเนี่ย ไม่ใช่พลังงานของคุณ และเขาไม่ได้คิดถึงคุณนะ แต่ถ้าคุณเป็นเช่นเนี้ย เป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้นะคะ เป็นคนที่ระงับอารมณ์ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ดีอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณ ต้องการคุณแบบเนี้ย คุณในเวอร์เนี้ย ไม่ใช่คุณในรูปแบบของคนที่นะคะ ด่ากราดเกรี้ยวกราด ไม่ใช่ ไม่ใช่นะนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์คำพูดความรู้สึกนะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ย คุณน่าเข้าหามากๆ ในความรู้สึกของเขา ในพลังงานของ Six of Cups ค่ะ คนเก่ารักเก่ากำลังจะวนเวียนมานะคะ คนเก่ารักเก่า 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีพลังงานของคนอื่นนะคะ เขาหวนกลับมาอย่างแน่นอน คนคนนี้นะคะ ขอพรจากฟ้านะคะ เขาก็จะกลับมายื่นถ้วยนะ กลับมาขอโทษ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ นะเขาไม่เคยลืมคุณได้เลย นะตอนนี้เวลาเนี้ยเขามองว่าคุณนะความนิ่งของคุณคุณก็มีวุฒิภาวะที่มันสูงขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่ที่สูงขึ้นคุณอาจจะรับฟังเหตุผลที่ดีจากเขาได้แล้วก่อนหน้านี้ที่เขานิ่งเขารู้สึกว่าคุณดื้อ เกรี้ยวกราด ไม่ฟังเหตุผลใช้อารมณ์เป็นที่หนึ่ง นะตอนนี้เวลาเนี้ยนะเขามองว่าคุณนิ่งได้ละ มันถึงเวลาที่เขาจะกลับมา มันถึงเวลามันถึงความเหมาะสมแล้ว แต่จะทันไหมนะบางคนบอกว่าหนูเปิดใจให้คนใหม่ไปแล้วค่ะแม่หมอนะไม่ต้องรอคนเก่าถ้าคิดจะเปิดใจไปเลยค่ะนะเดินหน้าไปเลยแม่หมอเชียร์คนใหม่ นะคนเก่าอ่ะนะมันต้องผ่านการพิสูจน์กว่ามันจะไว้เนื้อเชื่อใจ นะถึงให้กลับมาคืนดีกันมันก็มีแผลใจให้กันอยู่ดีถ้าคุณพร้อมที่จะมีคนใหม่คุณมีคนใหม่ไปเลยนะคะไม่ต้องมากังวลกับคนเก่าหรอกไปเรียนรู้หนังสือเล่มใหม่ไปอ่านหนังสือเล่มใหม่ได้เลยแต่หนังสือเล่มเก่าคนเก่านะจะกลับมาเปิดให้คุณได้อ่านอีกครั้งหนึ่งนี้สิแต่นะเขาเขียนนิยายต่อเขาเขียนหนังสือต่อนะคะเขาเขียนบทชีวิตใหม่อุปนิสัยใจคอใหม่ให้คุณได้อ่านอย่างแน่นอนนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อจากนี้นะคือการกลับมาหาคุณการกลับมาเคลียร์ใจกับคุณแต่จะกลับมาทันไหมนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละนะคะอันนี้มันเป็นฝั่งเขาเป็นความรู้สึก เป็นการไปสืบความรู้สึกของเขานะคะ Knight of Swords เครียดมากวิตกกังวลนะ เขา ในความเงียบอะมันมีความวิตกกังวล เก้าดาบมันเคยขึ้นฝั่งคุณ คุณเครียดคุณวิตกกังวล ทั้งๆที่คุณจบความสัมพันธ์ได้แล้วทำไมมันมีความเครียดมาไม่มันมีความวิตกกังวลล่ะแม่หมอ ใจมันตัดได้แล้วเขาส่งพลังถึงคุณค่ะ เขาวิตกกังวลในทุกค่ำคืนเขาคิดถึงคุณหนักในทุกค่ำคืนเขาเครียดนะไม่ใช่เพียงแค่คุณถ้าคุณรู้สึกว่ามันสบายตัวแล้วไม่เห็นจะอยากได้คืนเลยแต่ทำไมใจมันยังคิดถึงอยู่ นะคะคุณยังมีสายสัมพันธ์นะที่มันเชื่อมต่อกัน เขาถึงได้นะคะส่งความรู้สึกกระแสแห่งความรู้สึกมาถึงคุณได้ พลังงานของ judgment คนคนนี้ตื่นรู้ค่ะนะคะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะคะเขาตื่นรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองรู้แจ้งเห็นจริงนะคะเข้าใจตัวเองเข้าใจความคิดตัวเองเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นค่ะสมองปลอดโปร่งสมองมันสว่างแล้ว เข้าใจละนะไม่มีอะไรมาปิดกั้นละนะ เขาชัดเจนมากๆกับความรู้สึกนะทั้งใจและสมองนะว่าในนั้นมันมีคุณความรักมันมีคุณนะคะเขารู้สึกนะณตอนนี้เวลาเนี้ยความนิ่งของเขาอะมันทำให้เขารู้ว่าเขาทั้งรักทั้งหลงคุณ นะแล้วทำไมล่ะคนนิ่งคนนั้นเขาจะนิ่งเฉยต่อไปไม่แน่นอนค่ะมันมีการ take action แน่ๆนะคะเขาตัดสินใจที่จะทำตามเสียงในหัว เขาตัดสินใจที่จะทำตามความคิดของเขาแล้วนะ เป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่ judgment นะคะเหมือนจักรวาลนะคะอาจจะส่งคนคนนี้มาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้กับคุณก็ได้ นะคะ เป็นพลังงานของ King of Cup ค่ะดีแน่นอนนะคะพลังงานของเขานะโอ้เป็นพลังงานที่ ถ้าคนคนนั้นเคยหยิ่งอะนะเคยอีโก้สูงเคยทรนงตนนะจะกลายเป็น King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นคนที่เขาอกเข้าใจคุณลดอีโก้ลงทุกอย่างเลยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะเป็นคนที่ใจดีให้กับคุณ และพลังงานของเขาตอนนี้เวลานี้เป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายมีความโสดแล้วแหละนะมีความโสดเต็มตัวนะพร้อมที่จะมาเดินเครื่องนะสานสัมพันธ์ความรักนะคะที่มีต่อคุณได้ละมาดูการ take action ของเขานิดนึงนะคะ เป็นพลังงานของ Five of Swords นะเขากำลังจัดการปัญหารอบข้างของเขาอยู่นะ ปัญหาที่เขามีเพื่อที่จะมาสารภาพความในใจกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ คนคนนี้นะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความชัดเจนนะคะ ปัญหาทุกอย่างก็จะตัดจบนะคะเพื่อที่จะสารภาพความในใจ Ten of Cups อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะการกลับมาครั้งนี้ถ้าคุณตอบรับนะเขาจะใช้เวลาในการที่แบบว่าพิสูจน์ตัวตนที่น้อยนิดมากๆ เพราะเขาจะมัดมือชกคุณค่ะ เขาต้องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวนะคะแล้วก็สร้างความรักไปกับคุณ Four of Cup นะในระหว่างที่คุณกับเขานะนิ่งใส่กันเนี่ย อย่างที่แม่หมอบอกต่อให้มีผู้คนมากมายเข้ามา มันก็เป็นแค่นะคะดวงดาวที่มันซ้ำๆกันอยู่บนฟ้า คุณคือพระจันทร์ดวงเดียวที่เขาถือเอาไว้เห็นไหมเนี่ยนะคะต่อให้มีถ้วยอื่นเข้ามาเยอะแยะนะคะแต่คุณคือพระจันทร์ดวงเดียวคือคนคนเดียวที่เขาถือเอาไว้ คุณคือคนที่ล้ำค่า คุณคือดวงเด่นที่สุดในใจของเขาอะค่ะไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะต่อให้คนนั้นจะสวยจะหล่อเป็นดาวนะคะแต่มันก็มีหลายดวงมันซ้ำกัน คุณมีคนเดียว คุณมีคนเดียว เนี่ยคือความสำคัญของคุณ นี่แหละมันทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณนะคะ Eight of Cup โอ้ยคุณค่ะไม่เวอร์วังนะ กับหัวข้อแม่หมอวันนี้ คนคนนี้เขารักเขาหลงคุณค่ะ คนที่นิ่งเขาก็ยังถือคุณเอาไว้ การกลับมาครั้งนี้นะคะเขาไม่ได้กลับมาแบบ มาขอโทษแล้วจบอะกลับมาเพื่อสานสัมพันธ์ ถ้าคุณโอเคจะใช้นะคะเวลาพิสูจน์อย่างรวดเร็ว แล้วก็นะ อยากเป็นครอบครัวอยากสร้างครอบครัว อยากมีลูกไม่อยากปล่อยคุณไปอีกแล้ว เขาทบทวนดีแล้วแล้วคุณล่ะนะคะทบทวนดีหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานไพ่นะคะขององค์พระพิฆเนศ นะคะไพ่ Oracle เรามาดูนะคะ พลังงานจากไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมอีก เขานะคะจะบอกอะไรผ่านไพ่ Oracle ขององค์พระพิฆเนศสำรับนี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอยากจะอยู่กับคุณนะจนวันตาย เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอนนะคะคนคนนี้ นะถ้าให้เลือกไม่มีคุณ เขาขอเลือกตุยดีกว่า โอ้นะคะอาการเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะ หรือเขาอยากจะบอกคุณว่านะคะถ้าเขาได้กลับมานะคะ อยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาจะดูแลคุณอย่างดีนะดูแลกันไปจนวันนะสุดท้ายของชีวิตนะเขาบอกว่าดูแลจนกว่านะจะตายจากกันนะคะพลังงานของการทดลองนะคนคนนี้เขาบอกว่าอยากให้คุณเปิดใจนะให้เขาได้ทำอะไรบ้างให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองก่อนได้ไหมนะอย่าเพิ่งตัดทอนนะลองให้โอกาสก่อนได้ไหมนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะโดนหลอกนะคิดผิดโดนคนเป่าหูอาจจะเป็นเพื่อนของเขานะคะครอบครัวของเขาญาติของเขาสังคมของเขานะคะอย่างนี้ก็ได้พลังงานของคนที่นะหูเบาเหมือนกันนะพลังงานของเขานะคะเขาอยากนะให้เวลาที่ผ่านมาให้คุณกับเขาผ่อนคลายนะอยากให้คุณผ่อนคลายจากความตึงเครียดนะคะอารมณ์โมโหอารมณ์หงุดหงิดอย่างเงี้ยนะคะเขาอยากให้ต่างฝ่ายต่างลดอารมณ์นะคะที่เวลาที่มาเจอกันอีกครั้งมันจะได้รู้สึกนะคะสบายอกสบายใจมากขึ้นค่ะพลังงานของนะคะจัดเต็มแน่นอนค่ะคนคนนี้เขาเข้ามานะคะบุฟเฟ่นะมาคลั่งรักคุณแบบจัดเต็มนะระวังคนคนนี้นะเขาจะคลั่งรักให้คุณได้ดูนะนะคะเป็นพลังงานของนะคะคนร้อนอกร้อนใจนะตอนนี้เวลานี้อยากเข้าหาอยากเข้าใกล้คุณละนะคะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณอย่างแน่นอนนะคะอะไรที่เขาเคยทำไม่ดีเขาก็จะกลับมานะคะเพื่อแก้ไขพลังงานของของขวัญค่ะเขามีของขวัญนะคะมีของที่มีค่าที่จะมาให้คุณด้วยนะคนคนนี้ไม่ได้มามือเปล่าเปล่าเปลือยค่ะมาพร้อมของขวัญของมีค่านะคะเขาอยากให้คุณนะลองดูนะปล่อยชิลลองไว้ใจเขาอีกสักครั้งได้ไหมนะคะเขาบอกว่านะเขาขาดอิสรภาพนะจะขาดใจละในวันนี้นะในวันที่ไม่มีคุณเนี้ยนะเขากำลังนะคะศึกษาอาจจะเป็นการที่แอบดูแอบมองคุณนะคะดูคุณอยู่เสมอนะเขาตั้งจิตตั้งใจขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคนคนนี้นะคะอยากเข้าหาคุณละนะคะพลังงานของคนที่ใจจดใจจ่ออยู่ที่คุณแม่ไหมมันคุณเป็นพระจันทร์ดวงเดียวของเขานะคะพลังงานของนะคะความสบายอกสบายใจการกลับมาหาคุณในครั้งนี้กลับมาพร้อมนะความสบายอกสบายใจอย่างแน่นอนค่ะนะคะแม่หมอหยิบไพ่ผิดอันนี้ไพ่ไขชะตาเดี๋ยวเก็บก่อนไพ่ Unlock Your Heart Message ความในใจจากเขาส่งตรงถึงคุณนะคะเรามาดูความในใจส่งตรงถึงคุณเลยถ้าเขาอยากจะบอกคุณเป็นคำพูดได้นะเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะฉันอยากเป็นแฟนคุณนะคะเขาบอกว่าเขาอยากเป็นแฟนคุณ ฉันเฝ้ามองคุณจากที่ไกลๆเห็นไหมเหมือนที่แม่หมออ่านไพ่ทาโร่ให้คุณฟังเลย มันยากสำหรับฉันที่จะบอกความจริงกับคุณ เขามีความจริงที่จะบอกกับคุณค่ะ ฉันปรารถนาให้เราได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้ นี่คือความจริงที่เขาอยากจะบอกคุณนะ คุณทำให้ฉันอกหักแต่ไม่เป็นไรฉันโอเค คุณไปทำอะไรเขาอกหักคะฉันไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ฉันเชื่อนะว่าเราเกิดมาคู่กัน เขาเชื่อเช่นนั้นแล้วคุณเชื่อไหมนะคะนี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ คนคนนั้นคนที่นิ่งเงียบหายนะคะ กับความสัมพันธ์ไปแล้วก็จะกลับมา take action อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเขารู้สึกนะคะลุ่มหลงหลงรักคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้จ่ายค่าครูแม่หมอนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย มีความรักที่ดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ